รักน้องหลงน้องดูแลน้องกันเถอะครับกับ Diamond เหรียญแมวสุดน่ารักบน chain Solana และนี่คือโปรเจกต์นะครับ Diamond หรือว่าเรียกสั้นๆว่า DMTC นะครับ Diamond เหรียญแมวบน chain Solana นะ ซึ่งเหรียญตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันนะครับก็คือเหรียญมีมบน chain Solana แต่ว่าเหรียญมีมเนี่ยตัวนี้มีความพิเศษนะครับดูว่าเปิดตัวมาเห็นไหมน้องก็จ้องตาดูแลเขานะดูแลเขานะอะไรเงี้ยอ้อนอ้อนโอ้โหออดอ้อนจริงๆเลย คือตัวเหรียญตัวนี้ครับเปิดแรกๆมาเนี่ยต้องบอกว่าว่าโอ้โหมูลไปเยอะมากเลยนะถ้าเกิดใครเข้าช่วงแรกๆในช่วงแถวนี้เนี่ยลองดูนะครับจากการมูลจากเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับไปถึงจุดนี้เนี่ย ประมาณ ห้าพัน กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโอ้โหแหมเจ้ารวยเลยนะครับใครต้นน้ำนี่รวยเลยนะ เออแต่ว่าเหรียญนี้จุดประสงค์เขานะครับก็คือการที่เขาเนี่ยต้องการจะเก็บนะครับตัวเหรียญเนี่ยแล้วมีการบริจาคช่วยเหลือน้องแมวน้องแมวน้องแมวนะครับอุ้ยอะไรติด <coughs> ติดคอ <coughs> น้องแมวนะซึ่งถ้าเกิดใครซื้อจากฐานนี้เนี่ยก็ยังกำไรเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอออ่ะแต่คิดว่านะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันขึ้นสูงแล้วหรือเปล่าครับก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นการเด้งรับย่อนะเพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นนะครับผมถ้าเกิดว่ามองกันยาวๆนะก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปสูงมากๆเลย เดี๋ยวแอดจะตี pattern เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันจะสูงเนี่ยมันจะไปได้อีกเท่าไหร่นะครับอ่ะแล้วก็ ถอยกราฟมาไกลๆนะครับแล้วก็ตีด้วย Fibo ครับอ่าแล้วก็ตีครับปึ๊บจากบนขึ้นล่างปั๊มเห็นไหมครับ เราก็จะได้ในโซนถัดไปนะครับก็คือโซนนี้ แล้วก็โซนนี้ครับแอดติ๊กต่างนะครับว่าเราเนี่ยจะไปโซนนี้แล้วกันเนาะ ก็จะได้อีกประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในจุดนี้ อ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจจะโฮเหรียญเอาไว้นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือน้องแมวนะครับ อ่ะแล้วโปรเจกต์เขามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อย่างเริ่มแรกเนี่ยเขามีประวัติด้วยนะครับว่าทำไมถึงมาทำเจ้าเหรียญโซโลนาเหรียญมีมน้องแมวสุดน่ารักเจ้าเหรียญเพชรนะครับ นั่นก็คือ Diamond เนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยในฤดูร้อนนะเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อ creator นะครับคนนึงเนี่ยเห็นแมวจรจัดตัวหนึ่งนอกบ้านของเขานะครับแล้วเขาก็คิดว่าแมวนี้อาจจะมีเจ้าของหรือเป็นเจ้าของเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยจึงสวัสดีกับเพื่อนบ้านขนปุยแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับแต่ว่ามาภายหลังนะครับแมวตัวนี้เนี่ยปรากฏตัวที่สวนหลังบ้านของเขานะครับเสมอโดยมองเข้าไปที่ประตูกระจกและแมวตัวนี้เนี่ยมีสีเทาแล้วก็มีรอยสีขาวตรงเนี้ยเป็นรูปเพชรขึ้นมานะครับผมตรงแผงคอนะ อ่าเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าน้องไดมอนด์นั่นเองนะอืม แล้วเขาก็มองว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเริ่มจากให้อาหารไดมอนด์ทุกครั้งที่เขาเนี่ยผ่านมาต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะได้รับความไว้ใจนะเพราะว่าน้องแมวเนี่ยอาจจะผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีเขาก็เลยอาจจะมีความรู้สึกแย่ๆนะครับ ก็นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเขาทั้งสองนะครับที่เจอรักกันนะครับทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึก เอ่อสงสารแล้วก็ อยากที่จะช่วยเหลือเหล่าน้องแมวจรนะครับที่มีการติดเชื้อไวรัสนะครับอย่างน้องไดมอนด์เนี่ยมีผลวินิจฉัยครับว่าติด เอฟ ที วี นะครับเชื้อนี้ ซึ่งก็นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นที่มาที่เราเนี่ยจะต้องทำการช่วยเหลือกันนะครับซึ่งโรคนี้เนี่ยมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันนะระบบภูมิคุ้มกันต่างๆของแมวเนี่ยมีความอ่อนแอลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับแมวที่ไม่ได้ติดเชื้อ เอฟ ที วี นะ ฟังแล้วอาจจะตกใจนะครับเนื่องจากผู้คนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยกับเชื้อตัวนี้นะครับซึ่งเป็นการวินิจฉัยนะครับสำหรับตัวแมวเอ่อถ้าเกิดว่าใครเป็นคอแมวเนี่ยหรือว่าคนที่เลี้ยงแมวอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับสำหรับเชื้อโรคเหล่านี้ แล้วก็พอผ่านช่วงเวลานั้นมานะครับทีนี้เขาเลยตระหนักว่าเฮ้ยจะทำยังไงมีโปรเจกต์ไหนที่เขาเนี่ยสามารถช่วยเหลือเหล่าน้องแมวนี้ได้ครับก็เลยเกิดโปรเจกต์ Diamond ตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็ เรามาดูแผนการตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพคล่องต่างๆนะครับอันนี้มี white paper สามารถดูได้นะครับภาษีเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอุปทานอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บน pool แล้วก็มี แอล พี มีล็อกสภาพคล่อง อืม ในส่วนของเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้นะครับก็ขั้นแรกเลยเนี่ยตัวเหรียญเองเนี่ยจะมีมูลค่าสูงนะครับถึง หนึ่งแสน เหรียญและเข้าจดทะเบียนใน ซี เอ็ม ซี นะครับระยะที่สองนะครับก็คือเทรดเดอร์ที่แข็งแกร่งนะครับเริ่มต้นที่จะจริงจังกับตัวเหรียญนะครับมีผู้ถือมากกว่า หนึ่งพัน รายหรือเป็น หนึ่งพัน holder นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะ list เข้า Coin Market Cap แต่ว่ามันจะต้องมีคนที่ถือเหรียญมากกว่านี้นะครับอ่า แล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวลอตเตอรี่การพนัน Solana แล้วก็จะมีการวางเดิมพันนะครับโทเค็น Solana ใน เอส แอล พี นะ เอ้ย เอส พี แอล นะแล้วก็ตลาดเกมและ NFT แล้วก็จะมีการจดทะเบียนนะครับบน เกต ดอท ไอ โอ อ่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับถ้าเรามองภาพรวมแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยระยะของมันนะครับก็อยู่มาถึงขั้นที่สองนะครับ ซึ่งในส่วนที่ห้าเนี่ยเออผมได้มีการคุยกับทาง dev แล้วนะครับคือแอดแมวเนี่ยก็ถามว่าเออแล้วเกมเนี่ยจะมีเริ่มเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวเกมก็เริ่มวางไว้แล้วในส่วนของการเดิมพันต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้ามาแล้วในการลงทะเบียนในส่วนของกระดานเนี่ยเราจะต้องมี holder ให้ถึงเป้าก่อนนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วซึ่งในส่วนของตัว pool เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามี Market Cap ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้คือ ที วี แอล นะครับ ที วี แอล เนี่ยมีอยู่ต้องเท่าไหร่เนี่ย ให้ดูตรงนี้นะครับก็คือ สี่แสน เอ้ย สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วน Market Cap มาตอนนี้ก็ตลาดรวมก็จะมีทั้งหมด สามแสน นะครับ สามแสนห้าหมื่น อ่ะตีกลมๆก็สัก สี่แสน นะ ตอนนี้คือ Market Cap ก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรแล้วนะ ยังไปได้อีกไกลเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ถ้าเกิดใครสนใจจับจองตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราก็สามารถช้อนได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยใกล้ถึงแนวรับสำคัญตรงจุดนี้ครับ แต่ถ้าเกิดสวยเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งไม้ตรงนี้บางๆ หนึ่งไม้ตรงนี้บางๆนะครับ แล้วก็อาจจะจัดเต็มในช่วงไม้ล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ เต็มๆหรือแถวนี้เนี่ยก็ลองดูนะครับ แต่ว่าแอดอยากบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยหยอดเอาไว้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการซื้อนะครับ กลับคืนด้วยนะอ่าจะมีการดันราคาหลังจากที่ทำโปรเจกต์ที่เป็นเกมหรือว่ามีการ list เหรียญอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ขึ้นไปอีกครับ แต่ถ้าเราดูทรงกราฟนะ เอาจริงเนี่ยมันก็คือขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ส่วนราคาที่มันตกลงเนี่ยมีสองส่วนครับ ส่วนแรกก็คือมีการขายออกนะครับของคนที่มีการถือก่อนหน้านี้ทำกำไร แล้วก็ส่วนที่สองคือเหรียญโซโลนาเนี่ยมันตกลงครับ มันก็จะทำให้ตัวเหรียญเนี่ยมีมูลค่าที่ลดลงนะ ราคามันก็เลยลดลงตามนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการกุศลเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้เนี่ยที่เขาได้รับของทางฝ่ายของทีม dev นะ ก็คือเขาจะทำการช่วยเหลือนะครับ แมวจรจัดเนี่ยให้พ้นจากเชื้อนะครับ เอฟ ที วี นะครับ เขาบอกว่าเนื่องจากแมวเหล่านี้เนี่ยสามารถมีอายุยืนยาวและมีสุขภาพที่ดีได้ จึงไม่มีเหตุผลที่พวกมันจะไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับ แม้แต่ติดเชื้อแล้วนะ เขาก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาตังค์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ได้จากรายได้นะครับ ให้กับโรงพยาบาลนะครับ สัตว์ที่ดูแลนะอ่าเป็นบ้านอุปถัมภ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือได้ทั้งสุนัขและแมวนะครับ แล้วก็วิธีการซื้อเหรียญนะครับ เราสามารถซื้อผ่านกระเป๋านี้ได้เลยนะครับ Phantom นะครับ กระเป๋านี้ กระเป๋า Phantom ก็จะใช้ในการซื้อตัวเหรียญ Solana นะครับ หรือว่าซื้อพวกเหรียญต่างๆที่อยู่บน chain Solana เราก็สามารถทำการผูกกระเป๋าได้เลยโดยการกดตรงกระเป๋าแล้วก็เลือก Solana นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Phantom ก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะทำการซื้อขายได้แล้วนะครับ บนกระดาน แล้วก็สลับนะครับ เราสามารถซื้อเนี่ยครับผ่านตัวเว็บไซต์นี้ได้เลยนะเนี่ยในส่วนของสไตล์นะครับที่เขาอธิบายเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่า เราเนี่ยเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนนะครับ แล้วเราอยู่ที่นี่เพื่ออยู่ต่อนะครับ เราไม่ได้อยู่เพื่อนี่เพื่อหาตังค์ที่รวดเร็วและจากไปนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในโครงการนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปร่วมสนุกนะครับ หรือว่าเข้าไปติดตามโครงการนี้เนี่ยได้ที่ตัว Telegram กลุ่ม รวมทั้ง ไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว ไลน์ เนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสแกนไม่สะดวกเดี๋ยวแอดเนี่ยจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างให้เลยนะครับสำหรับกลุ่ม Telegram หรือว่ากลุ่ม ไลน์ นั่นเองครับ ก็สามารถเลือกเข้าได้ทั้งสองช่องทางเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องการกลุ่ม community ที่แข็งแกร่งนะครับ เพื่อเพิ่มฐานให้มากขึ้น ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปนะครับ ทั้งติดตามในกลุ่มข่าวสารต่างๆ แล้วก็อัปเดตนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ยจะได้เป็นเศรษฐีในอนาคตกันแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชื่นชอบโปรเจกต์นี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาดูอ่านเพิ่มเติม และติดตามพร้อมกาวเหรียญช่วยเหรียญน้องแมวไปด้วยกันนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ มีเหรียญมีมติดเอาไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่ออนาคตอันสดใส เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ